งาน thaifex Anuga Asia 2025 เวทีระดับเอเชียสำหรับนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ที่เหล่าผู้นำระดับโลกมารวมตัวกันเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมอาหารในอนาคต
วันนี้ทาง sasstudio จะพาเพื่อนๆมาดูงานใหญ่ระดับโลก คืองาน THAIFEX Anuga Asia 2025 ณ Impact Challenger เมืองทองธานี วันนี้ sasstudio ไม่ใช่แค่มาเดินดู แต่เราคือคนสร้างบูธ
ในปีนี้ sasstudio มีโอกาสได้ร่วมสร้างบูธให้กับแบรนด์ชั้นนำมากถึง 8 บูธ ได้แก่ คาราบาว KLY Golden Price Golden Bee Spunky Food Philly Kenvin Food และ Universal Flexible Packaging ทุกบูธล้วนมีดีไซน์เฉพาะตัว สะท้อนแบรนด์อย่างมีเอกลักษณ์
และนี่คือผลงานของเรา และนี่คือผลงานของเรา และนี่คือผลงานของเรา
งานใหญ่อย่างนี้ทุก detail ต้องแม่นยำ เพราะบูธคือหน้าแรกของแบรนด์ในสายตาของคนทั้งโลกครับ
และนี่คือความภาคภูมิใจของชาว sasstudio ที่ได้สร้างบูธในครั้งนี้ ขอขอบคุณลูกค้าทุกบริษัทและทุกแบรนด์ที่ไว้วางใจ sasstudio ในการออกแบบและการสร้างบูธและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เยี่ยมชมบูธถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากแค่โชว์ของ แต่ต้องการโชว์ตัวตนของแบรนด์ SS คือคำตอบครับ